พูดแล้วก็อยากกินเลยหรือวันนี้คนออกไปกิน ร้านอาหารอะไรที่เปิดเช้าๆบ้างอะเปิดเช้าๆแล้วแบบมีที่จอดรถดีๆหน่อย อยากฟังข่าวกำนันนกครับอันไหนพี่ต้นมาพอดีเล่าเลยค่ะ
โอ้โฮ
ข่าวกำนันนกที่ตอนนี้
เงียบไปเลย
เป็นนกแบบนกจริงๆอะ นกแบบนกหายไปเลยอะ
จริงๆไม่เป็นผลดีต่อกองปราบเลยนะ
ข่าวกำนันนกหาย กลัวใจว่าอีกแป๊บนึงเอ๊ะตำรวจออกมา
มันยิ่งทำให้ข้อสังเกตว่าเจอตอน่ะดูหนักแน่นขึ้น
ไอ้เจอตอไม่กลัวกลัวจะอวยช่วยกันเอง
อืม
เออ
อันเนี้ยกลัวกว่า
โอ้โห
อันนี้ไรยัง
ไลฟ์แล้วค่ะเข้าแล้ว
สวัสดีครับ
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 เชิญต่อที่นอกจอทีวีครับ
คนจนมีสิทธิ์ไหมครับ
เบนซินมีสิทธิ์ไหมคะ
เอาต่อเวล่าร้องต่อเวล่า
เออ
แหมวันอาทิตย์ทั้งทีนะวันนี้คุณผู้ชมตื่นกันแล้วแน่นอน
ใช่
คุยเรื่องอะไรกันดี
เออเรื่องอะไรดี
เนี่ยคนก็ยังถามถึงกำนันนกอยู่นะใน TikTok นะ
กำนันนกเหรอฮะ
เออ
อ้าวเราไม่ดูไอเอ็มแล้วเหรอ
เอ็มน่ะคุณผู้ชม
คือเข้าใจแล้ว
มันจบแล้วนะเอ็
อืม
แล้วคุณผู้ชมแอบวางใจด้วยเพราะอะไร
มเข้าใจแล้วนะ เออ
บิ๊กโจ๊กกลับมาดูเอง
ค่ะ
เรื่องนี้เดี๋ยวก็
อ๋อ ให้เข้าใจ
มันไม่หลุดหรอก
จะมีความคืบหน้าและอย่างคือมันดูไม่ได้มีเงื่อนงำอะไรมากไปกว่านี้
พูดตรงนะเราไม่ได้อวยใครนะใครจะชิงอะไรเก้าอี้4คน4เต็งเรื่องของคุณ
ไม่สนใจเลยเอาจริง
เราคือชาวบ้านเราคือนักข่าว
ค่ะ
เราก็มีหน้าที่รายงานข้อมูลข้อเท็จจริงให้ท่านผู้ชมได้รับทราบแต่ปรากฏว่าคดีไหนที่บิ๊กโจ๊กมาดู ไอ้อันนั้นแม่งชัดเจนนะ
มันดีมันชัดจริง
มันก็ไปเป็นความคืบหน้านะ
มันโชะโชะอ่ะคือ
แล้วมันไม่สงสัยด้วย
เอาเข้าจริงใครจะขัดขาใครใครอยากจะตำแหน่งอะไรเชิญตามสบาย
เชิญไม่เกี่ยวกับเราเลย
แต่ความยุติธรรมคุณต้องคืนให้สังคม
ใช่
แล้วต้องโปร่งใสประชาชนต้องตรวจสอบได้
ฮะ
แล้วบิ๊กโจ๊กมาทำคดีนักข่าวชอบตรงที่ว่าเขาให้ข้อมูล
เขาบอกไ
ก็แถลง
เขาจะแถลงตลอดอัปเดตตลอดว่า
ง คือคนเป็นตำรวจอ่ะ เอาเข้าจริงคนเป็นตำรวจอ่ะ
อยู่ในขั้นตอนไหนแล้ว
ดีอย่างเงี้ยดี
ใช่เขารู้คนเป็นตำรวจเขารู้อยู่แล้วว่าข้อมูลส่วนไหนเปิดเผยได้เปิดเผยไม่ได้ซึ่งทุกครั้งเนี่ยไปสัมภาษณ์ตำรวจเนี่ยตำรวจจะบอกเองว่าไอ้ส่วนเนี้ยบอกไม่ได้มีผลต่อรูปคดีแล้วก็บอกไอ้ส่วนที่บอกได้มา
อืม ค่ะ อืม
ก็แค่นั้น
หรืออย่างน้อยสุดคือถึงขั้นตอนไหนแล้วไม่ต้องบอกรายละเอียดก็ได้
ค่ะ
ค่ะอันเนี้ยเราว่าดีตรงที่ว่าพอตำรวจบอกมาแบบเนี้ยมันทำให้คนที่กำลังจะทำแบบนี้รู้สึกกลัวว่าเฮ้ยตำรวจจับจริงว่ะ
เอาจริงว่ะ
ใช
เฮ้ยตำรวจเอาเข้าคุกจริงตอนนี้ไปนอนคุกแล้วหรือว่าคนที่ทำอยู่แล้วเอากลัวความผิดยังไงต่อจะทำต่อไหมมันก็ไม่กล้าทำไงแต่ถ้าทุกอย่างมันเงียบไปไม่มีใครรู้เลยอ๋อมันคงไม่โดนจับหรอกมั้งกลับมา
่ อืม
อืม
นอนบ้านแล้วมั้งป่านนี้
ใช่
มันก็ไม่กลัว
ใช่
เอาเข้าจริงก็คุณผู้ชมอย่าหาว่าเราวิพากษ์วิจารณ์สอบสวนกลางนะกองปราบใช่ไหมคือคดีกำนันนกเนี่ยเงียบกริบเลยแต่เมื่อ2วันที่ผ่านมาเนี่ยถ้าคุณผู้ชมติดตามอรุณอมรินทร์2วันติดๆนะจะเห็นว่าเรารายงานข่าวภารกิจ
ฮะ
กองปราบเนี่ย
ไปจับ
ในภารกิจ
ใช่
ไอ้ปปปอ่ะ
อื่นๆ แล้วก็ใส่เสื้อแบบให้เห็นชัดเจนเลยว่าฉันมาจากกองปราบ
CIB
จะบอกว่าทำงานเชิงลับเชิงลึกเชิง
อ้าว
จำได้เลยอ่ะ
เงียบ ทำงานปิดทองหลังพระ
ใช่
ไม่ใช่นะมัน
ค่ะ
คือแปลก
ไม่ใช่
ใส่เสื้อทำไมวะ
ใจว่า
แต่ก็มีคลิปออกมา
ทำไมกับบางเรื่องนี่รูดซิปปากเงียบกริบไม่ยอมบอกแต่กับบางเรื่องนี่โอ้โห
ฮะ
เล่นใหญ่เลย
คนละหน่วยหรือเปล่าหมายถึงว่าในองค์กรเดียวกันอาจจะมีแบบคนนี้เป็นคดี
ก็แบ่งหลายกอง
ไม่
อย่างเงี้ย
ไอเนี่ยคือหน่วยเดียวกันกับที่ทำกำนันนกเนี่ย
ใช่
หน่วยเดียวกันเลย
เล่นใหญ่เลยก็เลยแบบแปลกใจว่า
แสดงว่าไม่ใช่แสดงว่าไม่ใช่ทำงานเชิงลึกเชิงลับเชิงแบบปิด
ก็นั่นไง
ค่ะ
ทอง
ก็แค่ไม่อยากบอก
แค่วันนี้ไม่อยากบอกเรื่องนี้
ไม่อยากบอกเรื่องเนี้ย
แต่เรื่องนู้นอยากบอก
ใช่
เฮ้ยอย่างนั้นไม่ได้นะเพราะคดีนี้มันยิ่งใหญ่มันพัวพันไปไกลถึงการเมืองระดับท้องถิ่นที่สูงขึ้นระดับชาติ
ใช่ไง แล้ว เวลาเปรียบเทียบมันเห็นชัดเจนไงครับ
ฮะ
อืม
มันเห็นชัดเจนว่าคุณทำคดีเหมือนกันคือหมายความว่าไม่ว่าคดีไหนเนี่ยแต่วิธีการทำคดีของคุณต่างกัน
ค่ะ
อันที่หลักการมันควรจะเป็นหลักการเดียวกันถ้าจุดยืนของคุณคือการไม่เปิดเผยข้อมูล
ค่ะ
ฮะ
เอาไปจับ
ก็ไม่เปิดเลย
ไอตอนไปจับอ่ะก็ไปเงียบๆสิ
อืม
ใช่
ไม่ต้องใส่เสื้อกองปราบไปสิก
อันนี้ก็ใส่เต็มยศเลย
็ตำรวจก็คือตำรวจอ่ะ
ก็ดูขำๆอมยิ้มให้นะไม่ได้โกรธกันเนาะ
เนาะแค่
ไม่ได้
ค่ะ
ถามแหละ
โกรธกัน แค่อยากจะรู้ว่าคดีกำนันนกเนี่ยไปถึงไหนแล้ว
คือด้วยความที่คุณผู้ชมก็ถามเรามาอีกที
ใช่ครับ
แล้วเราก็ไม่ตอบไม่ได้
แล้วจะตอบ
ใช
อะ
ยังไง่อ่ะ
เราก็ต้องไปถามท่านอีกทีหนึ่งแต่พอท่านไม่ตอบ
อืม
เราก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันเราก็ตอบคุณผู้ชมได้แค่ว่าเราก็ไม่ทราบเหมือน
<chuckles>
ไม่ทราบหรอก
กันนะคะ
ในทางของการสื่อสารเนี่ย
ค่ะ อืม
นะฮะข่าวลือที่ไม่ยอมออกมาให้ความชัดเจนเนี่ยมันจะส่งผลร้าย
อืม
ใช่
อืม
มากกว่าการออกมาพูด
ฮะ
ไม่พูดส่งผลเสียมากกว่าพูดเพราะการที่ไม่พูดเนี่ยคือคนก็จะตั้งข้อสังเกตแล้วคาดการไปต่างๆนานาแล้วส่วนใหญ่ที่คาดการก็ไม่ใช่เรื่องดี
อืม
อืม
ค่ะ
เขาไม่บอกหรอกครับว่าอ๋อป่านนี้เนี่ยโอ้โหเขาวางแผนเตรียมจะตัดสินโทษแล้วมั้ง
อืม
คดีมีความคืบหน้าไปเขาไม่คิดแบบนั้น
ค่ะ
ฮะ
เขาจะคิดว่า1คือเจอตอ2พอเจอตอปุ๊บตอเนี่ยดันเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับตำรวจด้วยเพราะนั้น
อ
ค่ะ
เนี่ยืเขาก็คิดต่อไปอีกว่าอ้าวที่เงียบๆเพราะจะช่วยกันเองเปล่า
ม
อืม
สรุปแล้วเนี่ยไอ้คนที่สั่งฆ่าตำรวจก็จะไม่โดนคดี
ฮะ
และสุดท้ายเรื่องก็จะเงียบหายไปกับสายลม
เหรอ
เหมือนคดีอื่นๆ
เพราะว่าในท้ายที่สุดปลายทางเรื่องนี้เนี่ย
ใช่
อืม
บางคนก็ถามถึงว่าการที่ยิงสารวัตรสิวเพราะเรื่องอะไรเรื่องส่วยใช่ไหมและไอ้ส่วยที่รับกันมาไม่ว่าจะเป็นการประมูลโครงการต่างๆไอ้เงินที่รับมาส่งใคร
อืม
ส่งไปสูงสุดนะอยู่ตรงไหน
อืม
ใครจะกล้าพูดอ่ะ
ค่ะ
ฮะ
ใครจะพูดอะไรได้ต่อ
ไม่แล้วคดีมันยาวนานมากแล้วอ่ะคนที่แบบชิ่งคนที่ควรจะช่วยจัดการดำเนินการจับกุมคนร้ายจับกุมมือปืนจับกุมกำนันนก
ค่ะ
อืม
แล้วมันก็มีความผิดด้วยอ่ะวันนี้มันยังไม่รู้เลยว่าไอ้ตำรวจที่มันถูกแบ่งออกมาเป็นหมวดหมวดอ่ะ
ใช่
อยู่ไหนแล้วบ้างอ่ะ
มีช่วยมีชั่วมีชิ่ง
ใช่
ใครมีความผิดถึงขนาดไหนแล้วอ่ะ
มัน
ใช
ค่ะ
ไม่มีความชัด่เจนเลยเพราะตอนแรก6คน แล้วจบแค่นั้นเลย
นั่นน่ะสิ
หลังจากนั้นบิ๊กโจ๊กออกมาแถลงเองว่าแบ่งกลุ่มออกเป็นกี่กลุ่มมีกลุ่มไหนบ้าง
แล้วก็มีนายตำรวจที่เกี่ยวข้องเป็น 20-30 นายเลยอยู่ในงานอ่ะ
แล้วก็มีข่าวออกมาว่าจะต้องมีการออกหมายจับเพิ่มอีก
ห
แล้วก็เงียบเลย
แต่เงียบเลย
รือเขารอการเมืองภาคส่วนระดับใหญ่หรือเขารอนายกเศรษฐากลับมา
อืม
อืม
หรือเขารอแต่งตั้งผบ.ตร.หรือเขารอผบ.ตร.ใหม่กลับมาและท่านจะเป็นคนที่นั่งด้านหน้าเราแถลงข่าวว่านี่คดีกำนันนกเป็นแบบนี้
หรือเยอะเหลือเกินพ่อ
ให้คนนี้เป็นคนพูด
ก็บอกไม่ได้เหรอ
ถ้าคนนี้เป็นคนพูดแสดงว่าต้องเป็นคนที่อยู่ในคดีนี้มาก่อนเหรอ
ไม่รู้
ไม่รู้แต่คนนี้ต้องทำหน้าที่พระเอก
เออ อ่ะงั้นถามใหม่
ในการพูด
ตอนนี้มันพลิกโผไหมพี่ต้นผบ.ตร.อ่ะ
พลิกไม่พลิกแต่คนที่คุณ เห็นว่าเขาออกบ่อยๆเนี่ย
ที่คุณหมายถึงอ่ะ
เออ
ยังไม่ได้
อันเนี้ย
ไม่ใช่
เป็น
ยัง
เออ
ยังไม่ถึงเวลา
เหลืออยู่ 2คน
ค่ะ
งั้นเข้าใจแล้ว
เหลือ 2คนและคนที่โดนดีดออกไปเนี่ย
อา
ค่ะ
คนนี้เหมือนกับทำให้อีกคนหนึ่งแบบโดดเด่นและอีกคนหนึ่งไม่โดดเด่น
อืม
แต่วันนี้พอคนนี้โดดออกไปเอาเด่นคู่แล้ว
อ่า
มันเลยกลายเป็นเด่นคู่บิ๊กเด่นที่เป็นผบ.ตร.และอีกประมาณสัก4-6 วัน 6 วันข้างหน้า
ค่ะ
ค่ะ
ท่านจะเกษียณแล้ว
ค่ะ
เออ
นะคนที่โดดเด่นทั้งคู่แต่ท่านก็ไม่ได้มีหน้าที่คนที่มีหน้าที่คือนายกเศรษฐา
อืม
ค่ะ
อืม
หรือเปล่า
จริงใช่ไหม
หรือเปล่าล่ะ
ในการฟันธงใช่ไหม
คือโดยตำแหน่งท่านอะ
จริงแหละจริงแหละ
ค่ะ
โดยตำแหน่งท่านอะท่านเป็นประธานกตร.
เออ ถ้าไม่
เนาะ
ค่ะ
จริงป่านนี้ก็แต่งตั้งไปแล้ว
ใช่
อืม
นะฮะแล้ววันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าตกลงแล้วท่านจะได้เป็นคนที่เคาะเลือกหรือเปล่านี่ไง
อืม
อืม
อาจจะเป็นการวิเคราะห์ของผมเอง
โอ
นะครับว่าวัน้นี้ทำไมคดีเนี้ยจริงๆเอาละ บิ๊กก้องท่านอาจจะเดินหน้าสืบเสาะอะไรก็ว่าไปแล้วข้อมูลอยู่ในมือแล้วแต่
เออ
ค่ะ
ครับ
พร้อมเมื่อไหร่เนี่ยพร้อมให้คนเนี้ยให้คนที่เป็นเบอร์หนึ่ง
เออ
เป็นคนพูด
คนใหม่เนี่ยคนนี้กลับมาเป็นคนพูด
อ่ะ ถ้าเป็นอย่างนั้น ถ้าเป็นอย่างนั้นก็โอเคนะพี่ต้นแต่ขอให้เป็นแบบนี้ก็แล้วกันคือทันทีที่เลือกได้แล้วใครจะเป็นคนพูดน่ะสิ่งที่พูดขอให้มันคืบหน้าจริง
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องเป็นแบบนั้น
ๆไม่ใช่มาพูดปุ๊บอ้าวยังอยู่ในขั้นตอนของการ
เหมือนเดิม
สืบพยานหลักฐานสอบปากคำเพิ่มเติม
อันนี้ไม่ได้นะ
ออกหมายจะอ้าวยังไงก็ไม่เห็นจะต่างจากเดิม
นานขนาดนี้ยังไม่คืบอะไรกันอีกเหรอ
มันต้องคืบแล้วล่ะ
แสดงว่าไม่คืบ
โอ
มันต้องคืบแล้ว
้
อันนี้มองโลกแง่ดีเกินไปเปล่าไม่รู้นะ
ใช่
ที่พูดไปแบบเนี้ย
เพราะจริงๆมันก็ควรจะมีอัปเดตออกมา
เพราะแล้วความจริง
ฮะ
บ้างออกมาหน่อย
เรื่องนี้มันเป็นเรื่อง มันความจริงถ้าเกิดดูจากลักษณะของคดีที่มันร้ายแรงแล้วก็เกี่ยวข้องกับหลายคนเนี่ยมันไม่ควรจะต้องรอด้วยซ้ำมันเป็นคดีที่ต้องเร่งรัด
ฮะ ใช่
ให้หาข้อสรุปได้โดยเร็ว
ค่ะ
ตำรวจคุณตายไปทั้งสองนายนะ
เพราะมีคนตาย
ใช่
แล้วคนจับตามองทั้งประเทศอะทุกคนอยากรู้จริงๆอะ
อืม
ว่ามันจะไปได้ถึงไหน
จับตรงไหน จับตรงไหนก็มีแต่เรื่องนะไอ้คดีเนี้ย
มันจะไปได้สูงถึงขนาดไหน
แต่พอเปลี่ยนมือคนดูแลปุ๊บมันเห็นชัดเจนเลยว่ากริบ กริบกริบ <chuckles>
อาจจะเกี่ยวกับหน่วยงานด้วยหรือเปล่าหมายถึงว่าสอบสวนกลาง
คือตอนแรกพอเปลี่ยนมือมาก็เลยเข้าใจว่าอ๋อพอเปลี่ยนมือมาเพราะว่าเด็กในสังกัดเขาอะ
อา
อืม
โดนยิงตายเขาต้องลุยแหลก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 
ค่ะ
แต่กลายเป็นว่าตอนนี้
ค่ะ
อ้าว
เปลี่ยนมือมาเพราะว่าคนที่ยังอยู่อ่ะ
มันเลยเงียบแปลกว่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดอันนี้ดิฉันไปอ่านวิเคราะห์มานะคะจากคนที่เขาคอมเมนต์กันนะคะคุณผู้ชมเขาบอกว่าคนที่ยังอยู่เนี่ยถ้าเกิดว่าพูดว่ารับเงินมาตรวจสอบเส้นทางทางการเงินแล้วก็รู้สิว่าเขาส่งเงินให้ใครอ่ะ
ฮะ เจอ ก็รู้ว่าเจอ
ถ้าให้คนอื่นตรวจสอบก็ต้องตรวจสอบกันเอง
อืม
โอ้โหนี่ถ้าเป็นแบบนี้คอมเมนต์นี้มันทำให้เรารู้สึกได้นะ
อืม
พออ่านปุ๊บแบบ
ใช่
คล้อยนะ
โอ้อะไรวะเนี่ย
ค่ะ
คล้อยตามว่ะเฮ้ย
คอมเมนต์แบบนี้ตกใจเลยอ่ะ
อันนี้เราก็คล้อยตามเพราะ
อืม
มีคนคิดแบบนี้ด้วย
ข้อเท็จจริงมันยังไม่เกิดขึ้นอ่ะ
แต่พอคนไม่รู้ไงเขา
ค่ะ
เราก็เลย
ก็คิดจินตนาการกันไปไง
เฮ้ย คล้อยตาม
อืม
อืม
ฮะ
โอ้
กลายเป็นว่าเราก็ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรขออภัยท่านผู้ชม
ค่ะ
ค่ะ
เป็นความผิดของผม4คนน่ะ
ที่ยังแบบ
เออ
เรา
ที่ไม่รู้เอง
ถามทุกวันนะพอเปิดมาปั๊บกำนันนกเป็นไง
อย่า
เราก็อยากบอก
แต่เราไม่รู้อ่ะ
แต่เราไม่รู้
เรารู้แค่นี้จริงๆ
ส่วนที่ถามกันตลอดเลยตัวจริงไหมตัวจริงไหมที่โดนจับ
จริงจริงอันนั้นตัวจริง
เขาตรวจสอบไปหลาย ตัวจริงนะคะ
อันนั้นตัวจริงแหละแต่ด้วยแสงด้วยเงาถ่ายรูปมาหน้าตามันก็ไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่
ฮะ
ก็
อืม
ขนาดเดือนที่แล้วกับเดือนเนี้ยเรายังหน้าตาไม่ค่อยเหมือนเดิมเลย
ยังหน้าไม่เหมือนกันเลย
<chuckles>
ใช่คุณผู้ชม
เฮ้ยเล่นกันเองเลยเหรอ
เออ
ลองสังเกตดูเห็นไหมอยู่ไปอยู่มา
เล่นตัวเองเลย
เออ
คิ้วเข้ม
เหรอฮะ
นั่งอยู่คิ้วชาอึนอูเนี่ยไม่ทักเขาเลยเหรอ
อันนี้ก็ได้ เออจริง
<laughs>
เออว่า
ไม่ธรรมชาติมันขึ้นใหม่คือนอนเต็มอิ่มแล้วคิ้วก็ขึ้น
เห็นไหม ไม่ที่บ้านเขาปลูกดอกอัญชันไงก่อนนอนเขาเอามาตุ๊ดสีสีตื่นมาเขาคิ้วเป็นอย่างนี้เลย
อ๋อ โอ้แล้วเข้มเลยเหรอคะ
เออ
ใช่ดีดู
อ๋อ
ธรรมชาตินะ
คิ้วธรรมชาติ
ไว้นะลูก
ค่ะ
เป็นผู้หญิงไงอย่าไปยอมนะคิ้วทรงเขา
<laughs> เล่นกันเองก่อนเลย
คนเดียวกัน
นะคุณผู้ชมจะได้เข้าใจว่า มันก็เป็นไปได้
ค่ะ
นั่นแหละ
อืม
อ่ะถ้างั้นคุยประเด็นที่เรามีข้อมูลก็แล้วกัน
เรื่องอะไรจ๊ะ
อะไรดีพี่ต้นเพราะว่าเรื่องกำนันนกเนี่ยคุยไปมากกว่านี้ก็ไม่มีข้อมูล
เปลี่ยนประเด็นเลย
เอาคุณผู้ชมอยากคุยเรื่องอะไรกัน
แต่มีคนถามมาเรื่องเคร้อยล้าน
ถามมา
เอออะไรนะฮะ
นะคะ <chuckles> พี่เคร้อยล้านถามว่า
โอ้เห็นแล้วหงุดหงิดว่ะ
ตำรวจจัดการอะไรไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้เฮ้ยแปลกไหม
ทำไมเพราะอะไรเรา
แปลกมาก
แปลก
ตอบได้ไหม
ตอบไม่ได้
เพราะไม่มีใครไปแจ้งความเขาเหรอ
ไม่เกี่ยวเลย
โอ๊ยผู้เสียหายเยอะแยะ
ไม่เกี่ยว
ทั่วประเทศ
สมมุติถ้าไปบ้าบอกลางถนนเนี่ย อย่างไปแก้ผ้ากลางถนนสมมตินะ
ค่ะ
พี่หม่ำยังเคยโดนจับเลย
โดนปรับนะ
เอางี้น้องสงสัยว่าอย่างแรกเลยนะตั้งแต่คดีครั้งเก่าที่ไปปล่อยงูกลางถนนหน้าเซ็นทรัลเวิลด์
โดนปรับนะ
ค่ะ
ไอ้นั่น
อันนั้นก็
โดนจับเลยนะ
คือสร้างความไม่สงบเรียบร้อยไงโดนหมดแล้ว
ฮะ
ขนาดคนเป็นม็อบลงไปอ่ะยังโดนเลย
งู
เออ
เห่าเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองไ
เอาขยะไปทิ้งอ่ะ
ค่ะ
ปเอามาจากไหนใช่ไหมฮะคือคุณครอบครองคุณก็ผิดแล้วแล้วเอาน้องมาทรมานกลางถนนอีกอันนั้นคดีแรก
อืม ฮะ
แล้วโปรยเลยเต็มไปหมด
ไปเคลี้ยงขวดน้ำหวานอยู่ที่พารากอน
น่ะ
เออ
จนมันกระเด็นใส่คนอื่น
ตกใจกันทั้งห้าง
อันนั้นน่ะก็ไม่เห็นว่าจะมีข่าวว่าเขาโดนอะไร
อีกคดีหนึ่งที่ดิฉันติดใจมากเลยนะอันนี้เรื่องใหญ่นะถ้าเป็นต่างประเทศอ่ะ
ใช่
เรื่องอะไรนะฮะ
ไปพูดคำว่าระเบิดในงานสัปดาห์หนังสือแล้วไปล็อกคอคุณธนาธรจำได้ป่ะ
จำได้
โอ้ยแล้วคนอพยพแตกตื่นวิ่งหนีตายกันอย่างนั้นน่ะ
ค่ะ
ก็ไม่มีข่าวบอกว่าเขาโดนอะไร
พี่บอลต่างประเทศถ้าพูดคำว่าระเบิดในที่สาธารณะให้คนแตกตื่นขนาดนี้โทษเป็นไง
โทษหนักฮะโทษใหญ่เลยเขาเซนซิทีฟเรื่องพวกก่อการร้ายมากไม่ใช่เรื่องที่จะมาพูดเล่น
เห็นไหม
ค่ะ
แล้วเนี่ยแต่ในบ้านเราเนี่ยใส่เสื้อส้มเดิน
คือเจ้าหน้าที่เราเลือกที่จะแบบเซนซิทีฟกับคนบางคน
เพราะอะไรอ่ะ
หลับหูหลับตาเถอะ
แต่กับบางคนไม่ sensitive ด้วยอ่ะ
เพราะอะไรวะ
กับคนบางคนที่เขาไปแบบเด็กไอ้พวกเด็กที่มันไปประท้วงประเทืองอะไรน่ะจับติดคุกกันหมดละ
โอ้ยกับ โอ้เล่นใหญ่อันนั้นน่ะชาวบ้านชาวช่องไปเก็บของป่าอย่างเงี้ยเอามากินด้วยนะเราเข้าใจอันนั้นคือผิดนะผิดก็
แต่อย่าง โดนหนักเลย
ใช
ว่าไปตามผิดเพ่ราะว่าบุกรุกป่าแต่ว่าเล่นกันใหญ่เหลือเกินแต่อันเนี้ยทำไมอ่ะมันความผิดมันชัดเจนอยู่แล้วอ่ะต่อหน้าอย่างเงี้ย
เนี่ย อันเนี้ยไม่มีใครเป็นเจ้าภาพไปแจ้งเขาเลยเหรอ
ใช่
เป็นดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ฮะว่าจะสามารถใช้ดุลพินิจอ๋ออันนี้ไม่ตื่นเต้นไม่ตกใจไม่จับได้
ถ้างั้น
ลองเป็นพี่ต้นเลยปะ
แต่บางคนอาจจะเป็นพี่ต้นน่ะลองไปแก้ผ้าอย่างเงี้ย
นอนคุกแล้ว
ค่ะ
โอ้โหโดนจับ
<laughs>
จับไม่พอโดนฟาดอีกต่างหาก
ถ้างั้นมันก็อดไม่ได้ที่ทำให้เราตั้งคำถามว่าดุลยพินิจของเจ้าหน้าที่เนี่ยเจ้าพนักงานเนี่ย
ฮะ
มันควรจะต้องเคารพกันอยู่ไหม
มันมีมาตรฐานหรือไม่ด้วย เพราะมันเกิดขึ้นไม่ใช่ครั้งเดียวไม่ใช่ครั้งแรก
ก็
คนที่ต่อยเคเข้าคุกใช่ไหม
ใช่
ติดคุกเลย
สุดท้ายนะเออ
โดนปรับไปไม่รู้กี่หมื่น
แล้วเคไปขับรถปาดหน้าเขาด้วยความอันตรายไม่มีเหรอ
ไม่โดน ไม่โดน
และสุดท้ายมันจะวนกลับมาวนมาวนกลับมากับวาทกรรมที่ประชาชนเขายกมาพูดทุกครั้ง
ดุลพินิจ
ค่ะ
คุกมีไว้ขังคนจน
คุกมีไว้ขังคนจนเพราะว่าเคร้อยล้านมันรวย
มัน100 ล้าน
อืม
100
ไง
มีร้อยล้าน
ล้าน
เออ
โอ้เนี่ยมีคุณผู้ชมคอมเมนต์เพียบเลยคำว่าคุกไว้ขัง
อืม
อันนี้ข่าวอะไรอ่ะผมลืมไปแล้วอ่ะ
คนจน อันนี้ตั้งแต่ก่อนหน้าป้า
ทำไมหน้าดำอ่ะ
เออทาหน้าดำ
เป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ไอ้ที่
ย้อนแสงว่ะ
ไม่
ไม่ทาหน้าเลย
แหงนหน้ามองพระอาทิตย์แล้วก็เอาเทียนหยดบนหัวไง แล้วก็พูดเลยไม่รู้เรื่องอ่ะ
อ๋อ
เหรอ
เหนื่อยนะ
เอ้ย
ตอนยังเป็นพระอยู่น่ะ
มัน แสดงว่าคลิปพี่เยอะมากนะ
เยอะ
เยอะจริง
จนผมมาจำเองเอ้ยตื่นเต้นว่ะ
มาก
เออ
จำภาพนี้ไม่ได้
ฉันเหนื่อยกับคนแบบนี้ที่จะรายงานข่าวมากนะ
อ๋อ
เออ
ฉันเหนื่อยจริง
อันนี้จำได้
เนี่ยอันเนี้ยหยดเทียนที่หน้า
สำนักพุทธก็ตรวจสอบแหละแต่ว่าใช้เวลาในการตรวจสอบ
จนเขาสึกแล้วจนเขาจะ
ระยะหนึ่ง
โอ้โหกว่าจะบอกให้เขาสึกก็เข้าใจสำนักพุทธก็งานเยอะอ่ะงานท่านยุ่ง
ไปไหนมาไหนแล้วยังไม่มีอะไรเลย
แต่ว่าในท้ายสุดเขาเดินมาสึกเองไง
อืม
แม้ว่าจะมีคำสั่งประกาศออกมาเจอที่ไหนให้สึกเลยแต่ว่าเขาก็ยังแบบล่อนไปเล่มาจนสุดท้ายผมสึกเองเนี่ยแต่
อืม
อืม
อันนี้ดิฉันโกรธมากถ้าเป็นแม่ดิฉันแจ้งความนะอันเนี้ยจริงๆ
อืม
คุกคามนะ
อุ๊ยสงสารคุณป้ามากอะ
จริงๆจริงๆคุณป้าดูตกใจกลัวมากลนลานไปหมดเลยอ่ะ
อืม
ถ้าเป็นคุณแม่ดิฉันนะฉันบอกเลยว่าดิฉันไปแจ้งความแล้วพฤติกรรมแบบเนี้ย
อืม
แจ้งคุณคิดว่าแจ้งแล้วตำรวจจะทำอะไร
ก็ไม่รู้แจ้งไปก่อนดีกว่าไม่ทำอะไรเลยพี่บอล
ขนาดเห็นโต้งๆตำรวจจะไม่ทำอะไรเลย
ก็ไม่ได้มีใครเป็นผู้เสียหายนี่แล้วคุณป้าเอาจริงๆเขาเป็นแบบชาวบ้านทั่วไปอ่ะ
อืม เอางี้ถามหน่อยตำรวจกลัวเขาเหรอ
อ๋อแค่นี้ยังไม่รู้อีกเหรอ
อ๋อกลัว
แค่นี้ยังตอบไม่ได้เหรอ
แต่ละคดีที่เจอมาควรจะดำเนินคดีได้
คุณไปดูแมวหมาข้างถนนที่ไปฝ่าไฟแดงทุบหมาอะไรเงี้ย
เออถ้าสงสัยว่าแล้วกลัวทำไมอ่ะแค่คนมีตังค์เหรอ
เอาสิ
แล้วญาติเขาล่ะ
คุณดูเวลาเขาถือป้ายออกมาเดี๋ยวเขาถือรูปใคร แล้วเขาพูดตลอดเวลา
มันเลยกลัวมันผลผูกพันน่ะกลัว
คืออันนั้นเราเข้าใจ อันนั้นเราเข้าใจ
ไม่แล้วไม่มีญาติมาดูแลเหรอคะอย่าง
เข้าใจ
พี่ถามไปแล้วน้องบี
หรือญาติก็ละอา
พี่เพิ่งถามไป
เขาไม่ได้เป็นอะไรไงคือในความคิดก็คือเขาไม่ได้เป็นอะไรเขาแค่ชอบแสดงออกแบบนี้
เออ อืมอืม
งั้นก็ต้องรอจริงๆอย่างที่ถามมาแหละรอให้มีคนเจ็บให้มีคนตายจากความเป็นอย่างนี้ของเขาอ่ะ
ก็ อยู่ ขึ้นอยู่กับดุลพินิจเจ้าหน้าที่ถ้ามีคนไหนกล้าที่จะดำเนินการกับเขาอ่ะก็สามารถทำได้เพียงแต่วันนี้ยังไม่มีใครกล้าที่จะดำเนินการ
อืม เออ
แล้วดิฉันถามจริงคุณ คงไม่ฝากไปไม่ถึงเขาหรอกมั้ง
ถึงใครเนี่ย
มีใครรักเขาจริงๆไหมรอบตัวเขาอ่ะมีผู้หลักผู้ใหญ่มีครอบครัวที่รักเขาถึงขั้นที่บอกเฮ้ยเอ็งไปรักษาไหม
โอ้โหเวียนหัวว่ะเฮ้ย ทำอะไรวะ แนะนำเงี้ยเหรอเตือนกันดีๆนะ
ไม่มีใครเตือนเขาเลยเหรอเขาไม่มีคนรักเขาเลยเหรอ
หรื อสมมุติถ้าไม่ป่วยสมมุติถ้าเขามองว่าตัวเองไม่ป่วยนะก็
ไปปรับมุมมองก็ได้
หยุดพฤติกรรมนี้ไหมมันไม่ได้ส่งผลดีต่อตัวคุณเคเลย
ใช
หรือว่าถ้าจะเดินริ่มถนนทั่วไปเห็นคุณยายใส่บาตรจะบอกโอ้คุณยายคนนี้ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดมือน่ะไม่ต้องไป
อืม
เอาแต่ถ่ายคลิปพูดเฉยๆ
พูดเฉยๆก็ยัง ก็กลัวแล้วอ่ะ
ใช
ชื่นชม
่
แล้วบางคนเขาไม่ได้ยินยอมอย่างคุณลุงที่ขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะลบคลิปเขายังเขาไม่ได้ยินยอมให้คุณถ่ายนะ
อาบังอ่ะอาบังอ่ะ
อืม
นี่เท่ากับว่าคุณละเมิดสิทธิ์ของคนอื่นแล้วนะ
ฮะ
อืม
แต่ก็ไม่ได้มีใครเรียกร้องอะไรไง แล้วไม่มีใครเตือนเขาเลยจริงๆนะเนี่ย
อืม
หรือว่ามีคนเตือนแต่เขาไม่สนใจหรือเปล่า
อันนี้ไม่ทราบเลยแต่จริงๆ
เราไม่ทราบเพราะเราไม่ได้รู้จักเขาอะนะคะ
จริงๆก็ต้องมีคนเตือนนะ
อืม
จะเป็นคนที่อาวุโสน้อยกว่าคนที่อาวุโสมากกว่าที่รู้จักเขา
ถ้ารักกันต้องบอกกันนะพฤติกรรมแบบเนี้ยเอาล่ะถ้ามองว่าตัวเองไม่ได้ป่วยอะ
เออ
ฮะ
แต่มันดูเป็นการคุกคามจริงๆ
เพราะฉะนั้นในเมื่อยังไม่มีใครทำอะไรเขาได้เราต้องดูแลตัวเอง
ใช่
ตอนนี้คือจังหวัดอะไรนะอันนี้จังหวัดอะไรนะ
อะไรนะ
นี่อ่านเองลืมเองบุรีรัมย์ป่ะ
แถบอีสานน่ะ เออ
ใช่ป่ะที่เขาบอกเขามาแล้วอะอะไรอะสุรินทร์
เอาสุรินทร์ ฟินไม่ออกเลย
อืม
สุรินทร์ไฟลุกเพราะพี่เคบุกไปแล้วดังนั้นในเมื่อยังไม่มีใครทำอะไรเขาได้ให้ดูที่หน้าจอเอาไว้เจอเมื่อไหร่เฮ้ยไปลุกลุกลุก
อืม
เราหลบเขาแล้ว
ใช่
หลบก่อน
กัน
เราต้องกลัว
กลัวเขาไปก่อนอย่าไปยุ่งกับเขา
แล้วถ้าเขาจะคิดว่าเขาเป็นผู้มีบุญญาธิการบุญบารมีที่คนเห็นแล้วต้องเกรงกลัวปล่อยเขาไปเอาชีวิตเรา
เออ
เราดูแลตัวเองก่อน
ดีกว่า
อืม
เพราะเราทำมาหากินหาเช้ากินค่ำเป็นอะไรขึ้นมาไม่คุ้มหรอก
ขนาดมันโต้งๆยังทำอะไรไม่ได้นะ
ค่ะ โอ้โฮ
แต่คนทำเขาอ่ะเข้าคุกเรียบร้อย
ติดคุกทุกคน มีปัญหาทุกคน
ค่ะ
ครับดูพินิจของ
แล้วเขาไปทั่วประเทศเลยนะ
ไปหมดเลย
เขาไปทั่วประเทศไทยเลยอะใต้ก็
อืม
เออ
ไปเหนืออีสานไปหมดเลยอะ
แต่ปิ่นเกล้าคงไม่ค่อยมาหรอกเราอะไม่มาหรอก
มาไหม
กลัวว่าอะไรไหมกลัวถ้ามาก็คือมาหาเราเลย
เฮ้ยไปพาต้าก่อนไป
บุกมาหน้า
ไปดู
ดู
สตูเลย
ไอ้บัวน้อยไป
คิงคอง บัวน้อยไปดูบัวน้อย
ไปเจอบัวน้อยก่อน
แล้วถ้าเกิดอยากจะฟ้องร้องใครสักคน
เออ
รับจบค่ะ รับจบ
และสัญลักษณ์ชี้มาซะชัดเจนเลย
อ่ะงั้นพวกเราทุกคนช่วยกันโหวตไหมล่ะ
เอาให้ครบ
อ่ะพวกเราพร้อมกัน1 2 3ถ้าใครต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ เห็นปะ
เนี่ย
ผู้อาวุโสสูงสุด
มะรืนนี้ก็ต้องไปชี้แจงกับกสทช.มาเรื่องนู้นเดี๋ยวก็ต้องไปชี้แจงกับศาลอีกแล้ว
สุภโชค เออ
คดีเยอะเหลือเกินนะพี่ต้นเนี่ย
โอ
เห็นไหม้งานของพี่ต้นไม่ได้มีแค่มานั่งจัดรายการให้คุณผู้ชมฟัง
ย แล้วก็ไม่ได้นั่งเลี้ยงข้าวเราอย่างเดียว
ค่ะ
ใช่
ขึ้นศาลด้วย
ขอให้ทุกคนได้รับความเท่าเทียมกันไปทั่วๆเถิด
เออมีคดีกันทุกคนนะ
โอ้
มีฮะ
น้องบีมียัง
ยังไม่มี
ใกล้ละ
เอาสักคดีไหม
เฮ้ยไม่รอดหรอก
จัดให้น้องสัก
ใจเย็นๆ
ไม่รอดหรอกเดี๋ยวค่อยดูเถอะ
ข่าว
เออ หมดเวลาแล้วเนาะวันนี้พอหอมปากหอมคอนะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นอย่างเงี้ยทุกวันนะเชิญต่อนอกจอทีวีนะครับมาคุยกันได้ทุกวันหลังจบรายการข่าวอรุณอมรินทร์
ฮะ
ค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วพรุ่งนี้เรามาเจอกันในทีวีเหมือนเดิมพรุ่งนี้วันจันทร์เนาะ
ครับ วันจันทร์ฮะ
นาที 5:30
ตี 5:30นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดี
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 ครับ
ค่ะ
ค่ะ